กัมพูชาบางคน พูดภาษาไทยได้แค่นั้นบอกตัวเองฉลาด คนไทยพูดภาษากัมพูชาไม่ได้บอกคนไทยโง่ นั่นเหรอคนฉลาด พูดยังไม่ชัดนะนะฉลาด เอาอะไรมาฉลาดก่อน ใครบอกมึงก่อนว่ามึงฉลาด มึงพูดภาษาไทยได้ มึงมาทำงานที่ประเทศไทยทุกๆวัน มึงก็ต้องเป็นภาษาไทยไหมอะเนาะ คนไทยเขาไม่ได้ไปเสลอไปบ้านมึงเขาจะมาเป็นกรรมภาษากัมพูชาทำไมเนาะ อืม บรรพบุรุษมึงบอกว่ามึงฉลาดหรือมึงเป็นภาษาไทยอะ เนาะมึงฉลาดเหรอ พูดยังไม่ชัดแล้วบอกว่าตัวเองฉลาด มึงเอาอะไรมาพูดว่ามึงฉลาดหืม แล้วมึงเอาอะไรมาวัดว่าคนไทยไม่เป็นภาษากัมพูชาแล้วโง่เนี่ย มึงเอาอะไรมาวัด เนาะ เข้ามาทำงานที่ประเทศไทย มึงไม่เป็นภาษาไทย จะให้ว่ายังไง ตัวมึงอะไรจะโง่เอง ถ้ามึงไม่เป็นภาษาไทยอ่ะกูจะบอกให้ อืม คนอื่นเขาก็อยากเรียนรู้ภาษาไทยหมดนั่นแหละ ภาษากัมพูชานะใครอยากเรียนรู้บ้าง กูถามมึงหน่อยฝรั่งอยากเรียนรู้ไหมภาษากัมพูชาจีนเงี้ย เขาไม่ได้อยากเรียนรู้ค่ะ มันได้มีประโยชน์ไม่ได้มีความหมายที่จะให้คนอื่นเขาเรียนรู้ เนาะ แหมช่างกล้าพูด อืม กูฉลาด กูเป็นภาษาไทย กูพูดภาษาไทยได้ พยายามฉลาด เขาเรียกแบบนั้นน่ะ เขาเรียกพยายามฉลาด พูดก็ไม่ชัด จะมามโนว่าตัวเองฉลาด <laughs> มึงนี่ก็เนาะ สืบทอดกับผู้นำมึงมาจริงๆเลยเนาะ ไอ้ความโง่นี่ เต็มกระบาลไปหมดแล้วมั้งความโง่น่ะ พูดไม่ชัดแล้วบอกว่าตัวเองฉลาด อย่าไปพูดให้ใครได้ฟัง อย่าไปพูดให้ใครได้ยินเชียวนะ เดี๋ยวเขาจะว่ามึงอะโคตรซื่อบื้อ เสลอ อืม